น้องครับจับตามองจ้องตาดูทางขวามือทางต้นทุนนะครับขณะนี้เรือรอบรองชนะเลิศคู่แรกนะครับเข้าเทียบทุ่นแล้วเป็นเรือที่อยู่ในซุ้มเดียวกันโพงามสิรินาวาชิงกันวันนี้แบ่งเป็นสองส่วนสอแรกมุมแดง ล่องน้ำแดงสอกินเกี้ยงสอสองล่องน้ำสีน้ำเงิน สอวังสินทั้งคู่ใส่เสื้อสีน้ำเงินด้วยกันทั้งคู่
นิ่งแล้ว
กินข้าวหม้อเดียวกัน เวลาไปพายเรือก็นั่งรถคันเดียวกัน แต่ว่าเอาเมียคนละคนกัน เออ ถึงแม้ว่าจะเป็นซุ้มเดียวกันต่างไม่ยอมกันแน่นอนใครชนะเข้าชิงชนะเลิศ นะครับรางวัลมันต่างกันนะครับใครแพ้ชิงอันดับสาม ทั้งคู่เข้าเทียบทุนจ้า
เอาละครับคู่นี้ใครชนะไปรอชิงที่หนึ่ง
ใครแพ้ล่ะ
ไปชิงที่สามครับประเภทกอไก่ด้วยกันทั้งคู่ นะครับหลังจากเสร็จเรือ
ก็ได้กลับบ้านไว
ออกมาแล้วจ้า
เอาเลยพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าออกมาเลยออกเลยออกเลยจับจับจับหัวระแวกน้ำแตกกระจุกใหญ่น้ำแตกกระจุกใหญ่สวายเทโพหนีไว้หนีไว้สายเทโพหนีไปเลยหนีไปหน่อยเรือทั้งคู่โอ้ยมันไปยนไม่ยอมไม่ยอมกันเลยถึงแม้จะเป็นซุ้มเดียวกันนั่งรถกันเดียวกันกินข้าวโบด้วยกันเอาเมียก็คนเดียวกันโอ้โมแมนคนละคนขามากันนี้ไม่ยอมกันเลยใครชนะเข้าจริงใครแพ้ชิงอันดับสามหลังวันมันต่างกันโคศักดิ์ศรีค้ำคอกันอยู่ต่างฝ่ายต่างบทต่างเบียดต่างเสียดต่างสีต่างขยำขยี้บีกันแหลกลานขึ้นมาบีกันแหลกลานขึ้นมาสอลองน้ำแดงสอกินเกี้ยงเริ่มเหลือมน้ำหน้านี้ว่ายังไงสอวังเสร็จรู้ตัวว่าลองเริ่มบทเริ่มเสร็จเริ่มเสร็จเริ่มสีเริ่มบีขึ้นมาเลยบีว่าติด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 หายใจลดต้นคอจะหนีไปไหนกอดคอหอมแก้มเลยกอดคอหอมแก้มเลยมาถึงตัวเรียกดูไม่ออกบอกไม่ได้ใครอยู่ใครไป
เอาละเว้ยดูที่ว่ากันอยู่กันไปในเมื่อสองสองสองมาเจอกันต่างคนต่างหนีต่างคนต่างไปกินกันมากันมากันอยู่กันไปกินเกี้ยงจะแซงกินเกี้ยง
จะแซง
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 กินเกี้ยงเข้า
จะแซงเข้าเส้นได้
ใจ
โอ้โห ครับผมโอเคนะครับ คู่นี้นะครับตัดสินลำบากครับต้องได้ใช้กล้องดูละ โอ้โห ถึงแม้จะเป็นเรือซุ้มเดียวกันโผกแล้วยอมกันไม่ได้นะครับศักดิ์ศรีมันค้ำคอกันระหว่างอันดับหนึ่งกับอันดับสามเออ กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้านะครับตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำร่องน้ำ น้ำเงินนะครับน้ำเงินนะครับ